อันนี้เขาเรียกว่านกฝักนะครับ เนี่ยธรรมชาติจริงๆบ้านผม มีแต่นก หนูทั้งนั้น ยกเว้นอย่างเดียวนะ ไม่มีอีหนูนี่ <laughs> สงสัยจะหิวจัด กินถุงซะแล้วนก
No.
นกฝักตัวนี้ปากเขียวนะครับ ว้ายเขินกล้องหายเข้าไปในป่าซะแล้ว จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ธรรมชาติ